ก็จะเป็นการรีวิว การจัดสถานที่นะครับ ก็ จะ จัดการประชุมสงฆ์คณะ สงฆ์อำเภอแก่งคอยในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาดูกันว่า ภายในเราทำสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ หลักๆผมการันตีไว้ 70% ก็จะเหลือแค่ เก็บในส่วนที่มัน เป็นเศษนะครับ ทีนี้ก็ คงจะ สำเร็จลุล่วง นะครับ ในส่วนนี้อาจจะโดนแก้ไขนะครับ เพราะว่า อาจจะต้องถามด้วยว่ากองงานเลขาจะใช้สถานที่จุดไหนนะครับ ผมอาจจะสลับจุดนี้นะครับ ไปวางจุดนี้ เพื่อ เดี๋ยวลองถามอาจารย์ เลขาเจ้าคณะอำเภอดูก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าท่านจะเอาจุดไหน ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะประธานนะครับ ก็ จะเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ รองเจ้าคณะอำเภอนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ส่วนนี้ก็ผิดหวังเล็กน้อยตรง ผ้าปูนะครับ มันไม่เต็ม แต่ก็ พอหยวนๆไปได้ ครับ ส่วนนี้ก็ได้วางเอกสารไปแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะมาเสริมครับ แต่ผมว่าอาจจะเอาออก อาจจะสลับโต๊ะข้างหลังมาไว้ข้างหน้าครับ เพราะว่าโต๊ะข้างหน้า ไอ้โต๊ะข้างหลังมันยาวกว่า นิดหน่อยครับ ส่วนนี้ ก็จะเป็นโต๊ะระดับพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดนะครับ นี่ก็จะเป็นจุด ของ เจ้าคณะตำบลและเลขาเจ้าคณะตำบลครับ แล้วก็เลขาเจ้าคณะอำเภอ เลขารองเจ้าคณะอำเภอนะครับ ก็จะนั่งอยู่ข้างหน้า เพื่อประสานงาน กันได้ไวขึ้นนะครับผมก็เลยจับนั่งหน้าทั้งสองท่านเลย ครับ จุดนี้ก็อาจจะพลาดตรงที่ว่า ตรงเก้าอี้นะครับของ รองเจ้าคณะอำเภอเนี่ยมันพอดีผมหาเก้าอี้ได้แค่นี้ครับ ก็อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน พอดีผมมีเก้าอี้ส่วนตัวผมก็ยกให้ทางเจ้าคณะ อำเภอไปแล้วครับ ครับส่วนนี้ เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันตอนเช้าอีกทีหนึ่ง นะครับ <coughs> พอตอนเช้าก็จะ ประมาณ 3 โมง ท่าน เลขาเจ้าคณะอำเภอก็จะมาตรวจเกี่ยวกับการจัดสถานที่นะครับ ว่าโอเคหรือเปล่าก็จุดนี้อาจจะแก้ไขบ้าง นิดหน่อยครับ เพราะด้วยเนื้อที่อาจจะจำกัดบ้างอะไรนะครับ ส่วนต่างๆอาจจะมาวางติดพัดลมบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเนื่องจากประชุมตน หลังเพลลงไป นะครับ ก็ อาจจะมีอากาศ ร้อน นะครับ ส่วนนี้ก็อาจจะเปิดหน้าต่างนะครับแล้วก็เปิดพัดลม ซึ่งพัดลมมีทุกเสานะครับ ก็มีบนเพดาน แต่เสียงยังไม่มีฝ้าเฉยนะครับ ไม่มีฝ้า นะครับแต่มีพัดลมทุกเสาเป็นพัดลม แขวนนะครับ จุดนี้ก็อาจจะ บรรเทาไปได้บ้าง <laughs> ครับนี่ก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ